สวัสดีครับ MI3 โอ กฤษดานิมาลานะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาสู่ 30 คนจาก 50 กว่าคนครับ แต่ผมมาผมมีเป้าหมายครับ ผมอยากได้ที่หนึ่งครับ เพราะว่าผมจะมาเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองครับผม แล้วก็ทำสิ่งที่ดีเพื่อสังคมครับ Strong concept อันนี้ก็คือว่าแบบผมมีแบบแรงกระตุ้นเลยครับ เวที Mister International Thailand นะครับ มีความท้าทายหลาย ๆ อย่างครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ครับ จากความหมายคำว่า Strong รักผมชอบผมก็โหวตให้ผมเลยนะครับ MI3 โอ กฤษดานิมาลาครับ แล้วก็ผมเป็นคนอีสานครับ ผมอยู่มหาสารคาม พ่อแม่พี่น้องฝากติดตามผมน้ำด้วยครับ MI3 ขอบคุณครับ